สามทักษะนะคะที่ไม่ว่าอะไรก็แย่งงานคุณไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมีอยู่ สาม อย่างที่คุณควรจะเรียนและทำให้เป็นเลย อันดับแรกคือโซเชียลมีเดียคุณรู้ไหมว่าตอนนี้นี่เนยอยู่ในที่พักที่ห่างไกลมาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีที่พักอยู่บนนี้เพราะขึ้นรถโฟร์วิวมา แต่นิดหน่อยมาที่นี่คืนไม่ถูกนะหมื่นกว่าบาท แต่ว่ามาจากโซเชียลมีเดียก็คือ Facebook อย่างเดียวเลย เขาไม่ได้ทำการตลาดทางไหนเลย ไม่ได้ยิง ad ด้วยซ้ำแค่ search เองอะสองอีกอันหนึ่งที่คุณควรทำให้เป็นแล้วมันจะดีมากคือพูดให้ได้ พูดในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพูดขายพูดแนะนำพูด present อันนี้เป็นหนึ่งทักษะที่วอร์เรนบัฟเฟตเศรษฐีระดับโลกนะ บอกเลยว่าจำเป็นที่สุดและเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเมื่อเขาได้เข้าสัมมนาพูด เพราะเขาสื่อสารเป็นพูดเป็นมันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะขายของก็ได้ present บริษัทเขาก็ได้ หรือขายงานให้กับผู้ลงทุนก็ได้ ทักษะนี้จำเป็นโคตรๆคุณต้องฝึกให้ได้ อันดับที่สามนะคือทักษะการเรียนรู้ไวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เสมอๆตอนนี้นะตั้งแต่โซเชียลมีเดียก็คือทักษะใหม่เหมือนกัน ตอนนี้ เอ ไอ มาก็คือทักษะใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวมันจะมีอะไรตามมาอีกเพียบ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วเอามาปรับใช้กับเรา ไม่ได้เพียงแค่รู้ว่าเฮ้ยมีอันนั้นมา มีอันนี้มาจะไม่แย่งงานฉันจะทักษะแบบนี้ไม่ทำให้คุณรุ่งเรือง คือทักษะของความกลัว มีอะไรเข้ามากลัวไปหมดไม่ใช่ มีอะไรเข้ามามองให้เห็นโอกาสให้หมด นี่คือทักษะการเรียนรู้สิ่งใหม่ให้เป็นและไวสามทักษะนี้นะจะทำให้คุณรอดทุกยุคทุกสมัย